สวัสดีจ้า ผักชีลาวในกล่องโฟม ว่าแม่นสิบ่ยังก็ยังให้อยู่จ้านี่ บ่หลาย นี่ประมาณเกือบ 10 หลุมได้ ตัวนี้จะเป็นคืนช่าย โอ้ย แต่อีโตน ใกล้สิได้กินแล้วล่ะจ้านี่ ใกล้สิได้กินแล้ว คอยเติมน้ำเอาจ้านี่ อย่าให้มันขาดน้ำก็พอ นี่กำลังงามจ้า กำลังงาม สวยๆ จ้า สวยๆ ได้อยู่ หอมก็มีจ้า นี่หอมก็มี กล่องนี่จะมีฮอดหอม ฮอดหอมป้อม ต้นหอม ผักชี ขึ้นฉ่าย มีครบสูตร ลองปลูกกันเบิ่งนะจ้า ปลูกง่ายๆ จ้า นี่ ลองปลูกกันเบิ่ง ขึ้นฉ่ายกำลังตก ขึ้นฉ่ายเขาจะเกิดช้าจักหน่อย เกิดช้ากว่าหมู่เลย 40-50 วันพุ้นนะ ก็สิได้กิน ขอบคุณที่รับชมจ้า